ได้เลยมาได้เลยงานพองๆอีกแล้ว
ปกติเสื้อโค้ทมันจะเป็นรุ่นตัวยาวใช่ไหมอันนี้จะเป็นโค้ทวูตัวสั้น
ตัวสั้นใครชอบแบบว่างานตัวสั้นนะคะ ลูกค้าขาลองดูก่อนได้เลยนะ ป้ายแพนด้าเหมือนเดิม ประมาณ
แนวแบบว่า เน้นสะอาดราคา 1,900 บาทลูกค้าจ๋า เป็นงานยกลูก 45 กิโลนะ รุ่นนี้หนูอยากให้ลูกค้าดูเหมือนเดิมว่าคือความสะอาด
จะโคตร
รุ่นนี้สะอาดมากคุณแม่นะคะ 1,900 บาทเท่านั้นจำนวนตัวก็อยู่ที่ประมาณ 50 ตัวไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้น
40-50 ตัวเนาะโดยประมาณนะคะลูกค้า
อุ้ย ชั้นผ้าสะอาดเหมือนเดิมพี่
1,900 วะใช่ไหม
1,900 พี่
ราคา 1,900
1,900ลูกค้าเดิมเห็นสต็อกเติมก็วิ่งมาเอาแล้ว
มาเอาได้เลยจ้ะรุ่นนี้เป็นตัวสั้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ประมาณแค่คุมสะโพกนี่ประมาณนี้
ราคาดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยถ้าใครแบบว่าไปขายลูกค้าแบบหุ่นดีๆใส่
ใช่ อุ้ย
กระโปรงใส่บูทอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก ดูดิ เห็นป่ะลูกค้าเปิดมาแค่ชั้นผ้าก็คือกินขาด
แล้วโค้ทวูอ่ะ
งานสะอาดมากลูกค้า
เดี๋ยวนี้น่ารักก็ดูโค้ทที่เราใส่ไปญี่ปุ่น
นะ อุ้ยสวยอ่ะ
คู่กับไอพิง
คอสวย
เออ
โค้ทที่เราใส่ไปญี่ปุ่นอะ
ใช่
เออ
ตัวโครง
ตัวไปญี่ปุ่น
หนูจะถึงตะตุ่มอยู่แล้ว ยาวมากตอนนั้นอะ
ทำไมไม่มีใครใส่สีไหมแล้วสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยวะ
ใช่ไปญี่ปุ่นไม่ค่อยใส่สีแบบเนี้ย
มีคนนึงใส่สี
ที่มองเขาแล้วเขาจะโดนที่โดนเขามอง
อันนี้ยังไม่ได้รีดนะแม่
เออ
ตบ
ประมาณนี้มันจะยาวประมาณนี้
เอาจริงนะ ต่างประเทศนิยมใส่โทนสีประมาณนี้
โทนครีม
ใช่ขาวครีมดำเทาแค่นั้น
แต่ห้ามใส่กับ เราที่แต่งตัวไงแล้วใส่ตอนเนี้ย
ไม่ได้
อีพีเราใส่เลย เหมือนแบบเข่าคอ
แม่ <laughs> เนี่ยให้ดูตัวอย่าง
เนี่ยเข่าคอ
เขาคอใส่ไปเขาคอก็ได้
อุ้ยสวย
แล้วอะไรกี่ชั้น
มันยังไม่ได้รีดเลยนะ
เก็บกระหล่ำ
แม่ดูดิ ใหม่มาก
มาลูกค้าใครชอบงานแนวแบบว่า
สี
อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ earth tone monotone อะไร
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยปนลายนิดหน่อยแต่คือลายก็คือลายแบบว่า
ลายสวย
แกมแกรมอ่ะลูกค้าลายแกรมนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
ต้อง
แล้วก็ไม่ใช่ผ้าวูคันนะ
อุ้ย
ไม่ใช่ผ้าวูคันแล้วมันเป็นใยแบบละเอียดละเอียดหน่อยแอดพอยเนาะ
ถ้าไปเมืองนอกจริงใส่กับ Heattech อยู่แล้ว
เอาอยู่นะเอาอยู่เลยแม
ใช่เออเนี่ยสวย่มาก
แล้วลูกละ 1,900 บาทเองนะคะลูกค้าจ๋าลูกรีวิวนั่นเนาะปล่อยรหัสเลยเพื่อความรวดเร็ว
ค่ะ อ่ะ
ลูกรีวิววอแหวน25ลูกใหม่วอแหวน26ลูกรีวิว 1,900 ส่งฟรี
ส่งฟรีไปด้วยลูกค้าคุ้มๆเลยนะคะแล้วดูสิลูกค้าส่วนใหญ่อ่ะต้องบอกว่าป้ายแพนด้ามันจะเน้นไปทางโทนสีพื้นซะมากกว่าเนาะแต่ว่าเนี่ยเหมือนที่บอกเนี่ยพอลายออกมันก็จะเป็นลายแกรมๆดูดีลูกค้าค่ะเป็นงานขายทำราคาได้แน่นอนนะตัวนี้โอ้โห
เอาไปเลย โอ้โหดูดิ สวยอ่ะ พี่ถ้าเปิดแจ็คเก็ตวูงานญี่ปุ่นน่ะ
ไม่ร่วง
พูดตามตรงเลยนะ แบบมันจะวินเทจ
ใช่
หรือบางคนจะมองว่าแบบมีอายุไปเลย เบอร์เนี้ยเบอร์ของป้ายแพนด้าทั้งตัวสั้นตัวยาวเลยนะลูกค้า มันจะออกสไตล์วัยรุ่น แม่สังเกตปะมันเป็นงานวัยรุ่นที่แบบแม่
ใช่
match ง่ายมาก แม่ขายง่ายอ่ะ งานขายง่ายพี่แล้วหมดนี่คือ1,900 ถ้าคนไลฟ์ไปแบบงานเมืองนอกอะไรเงี้ยไม่ได้มีแต่งานพวกแจ็คเก็ตบูนวมนะ เสื้อโค้ทพี่ก็เอาไปรวมกันได้นะ
ใช
ไปขายด้วยกันได
่ขายคะปนกันไปได้เลยลูกค้าค่ะ
้ นะคะ
เอาจริงคือบางคนน่ะไม่ต้องเปิดไลฟ์แค่ถ่ายรูปลง IG อ่ะลูกค้า
อุ้ย ดูดิสวยอ่ะ
อย่างตอนหนูไป CF เขาถ่ายรูปลง IG เฉยๆ
สีมิ้นท์
ก็คือแบบ CF แล้ว
ใช่
สวยนะคะ มันเป็นงานที่ขายทำราคาได้กำไรเยอะแน่นอนแม่นะ
ขายใน IG ได้ อุ้ย แอดพิง H&M นี่
ว้าว
สวย
มาสิมาสินะคะ
ในช็อปเป็นพันแน่นอนลูกค้า
มาเลยมาเอาไปเลยนะลูกค้าขากระสอบรีวิวนะ
มีความคุณหนูมาก
1,900 บาทจะส่งให้ฟรีด้วยลูกค้าขางาน 45 กิโลนะ
รวย รวย
<laughs> ลูกรีวิววอลแหวน
นี่
25 มาได้เลยลูกค้าขาวอลแหวน 2อุ้ยสวยอะ
มีความคุณหนูมากเลย สวยอ่ะ รวมๆนะ
ค่ะ
ทั้งสีพื้นทั้งลาย รวมๆกัน
เนี่ยเห็นปะตัวสั้นนะคะลูกค้าอุ้ยตัวนี้ซับในแบบ
ใช่ อุ้ยนี่เข็มขัดพร้อม
สวยยันซับใน
สวยอ่ะ
ดูซับใน
เนี่ยอันนี้คือลูกค้ามากัน ลูกค้าซื้อแล้ว ซื้อต่อซื้อกันตั้งแต่ตอนเห็นอัปเดตสต็อกไม่ได้รอดูรีวิวล็อตใหม่แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เอามาอัปเดตรีวิวนิดนึงนะลูกค้าจ๋านะคะ ใครหาแนวโค้ทวูที่มันแบบว่าได้สีพื้นอะเพราะว่าถ้าอย่างเบอร์ที่มีตอนนี้งานญี่ปุ่นก็จะเป็นรุ่นลายอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ลูกค้าแต่ว่าแฟชั่นเนาะบางทีถ้าเป็นงานเสื้อโค้ทบางทีลูกค้าจะอยากได้สี Pantone สีพื้น
ใช
นะคะก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ
่
ลูกค้าจ๋าแล้วมันจะออกเป็นรุ่นแจ็คเก็ตด้วยไงคือพอเป็นแจ็คเก็ตปุ๊บ
เออ
มันใส่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรใส่เที่ยวไม่ทางการมากไม่ทางการจ๋าอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นปกสูทเนี่ยดูดินะน่ารัก
ใช่ feel แบบแฟชั่นอุ้ยอันนี้เท่มาก
เบสบอลออกด้วย เพราะว่าเป็นเนื้อแบบเนื้อวูเนื้อสักหลาดด้วยกันออกด้วยค่ะ1,900พี่สาว1,900
ทรงแบบเท่ๆ
1,900มีก้อนใหม่มีลูกค้าลาวอ่ะจะชอบนะ ถ้าเกิดโซนหนาวงานโค้ทอ่ะเสื้อโค้ททางลาวอะไรเงี้ยจะขายดีนะคะแล้วก็ลูกค้าในไทยก็จะเป็นลูกค้าอ๋อไลฟ์สดอ่ะไลฟ์สดไปเมืองนอกไลฟ์สดขายเสื้อโค้ทนะคะเสื้อกันหนาวอะไรแบบนี้
ค่ะ แกะฮูดไหมคะฮูดหนูแกะไปแล้วนะ
ฮูด พี่สาวย้อนดูไลฟ์เมื่อเช้าได้เลย
ใกล้หมดแล้วด้วย
ย้อนดูไลฟ์เมื่อเช้าได้เลยจ้ะหนูมีเปิดไปเมื่อเช้านี้ไลฟ์ก่อนหน้าเลยพี่ไม่กี่โพสต์ย้อนดูได้เลยนะพี่นะ
ขออนุญาตนะดูสิ ใช่ ใกล้หมดแล้วนะลูกค้ารีบ่ไปดูรีบไปสั่งซื้อได้เลยนะสเวตเตอร์ฮูดของแพนด้างานโคตรจะสวยไซส์ดีงานสะอาดด้วย
ใช สวยมาก ของแพนด้าคือสกรีนฉ่ำเนาะม
ใช่
ี รันรูปลงไปด้วยลูกค้า
สวย
ลูกที่รันรูปลงไปหน้าเพจอ่ะคือลูกที่เปิดเมื่อเช้าเลยเพิ่งเปิดสดๆร้อนลูกค้า
สวยมาก
ย้อนดูไลฟ์เมื่อเช้าได้เลยค่ะพี่
ค่ะโอเคค่ะลูกค้าใครจะรับนะตามมา CF ย้อนหลังนะวอลเวท25แพนด้า